ได้ได้ <laughs> สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้มาเข้าหัวข้อเรื่องนี้กันจ้า ก็เป็น เอ่อ คำถามมาคือกันเนาะจ้ะเนาะว่า บ่ได้ภาษา สามารถมีแฟนฝรั่งได้บ่ อ้อยจะบอกว่ามี มีสิทธิ์ มีโอกาส ถ้าใจเราอยากได้เนาะจ้ะเนาะ ภาษาไม่ใช่ปัญหา เพียงแต่ว่าพอเราได้แล้วแล้วเราก็ต้องฝึกฝนพัฒนาตนเอง อ้อย อ้อยจะมาเล่าเรื่องของอ้อยเด้อจ้ะเด้อ ขออนุญาตแชร์ประสบการณ์ของเจ้าของเลยจ้ะพี่น้อง ตอนรู้จักกันกับคุณสาเพิ่นใหม่ใหม่บ่ได้คือกัน ได้แค่ yes no okay แต่ว่าคุณสาอ้อย เพิ่นก็บ่เป็นอังกฤษบัดนี้ ฝรั่งนี่บ่แม่นว่าเขาสิเป็นอังกฤษซุคนเด้อจ้ะพี่น้อง ผู้ลางคนเขาก็ประเทศบ้านเขาบ่ได้ใช้ภาษา อ่า อังกฤษเป็นภาษาหลักเนาะ ผู้ลางผู้ อ่า บางประเทศนะ แฟนอ้อยเพิ่นเป็นคนอิตาลีเนาะ เป็นคนอิตาลีแล้วบัดนี้เพิ่นมาเข้ามาใช้ชีวิตอยู่เยอรมันนี่ก็เป็นเวลาโดน เพิ่นก็เว้าแค่สองภาษา คืออิตาลีกับเยอรมัน ตอนที่อ้อยรู้จักกันกับเพิ่นครั้งแรกนี่ก็ฟุดฟิดฟอไฟใช้ภาษาใบ้ภาษาคือภาษามือนี่ล่ะจ้ะ คันใจเรามันสิเอาแล้วเนาะ คันใจเรามันสิเอาแล้ว ใจมันรักใจมันไปแล้วจั่งใดมันก็ต้องได้จ้ะ ซุมื้อนี้แฮ่งแต่แฮ่งแต่ง่ายพี่น้อง เพราะว่าหยัง เอ่อ แอปแปลภาษาก็มี ไฮเทคซุมื้อนี้บ่บ่ลำบากบ่ยากคือสมัยแต่กี้เนาะ แม่นบ่ สมัยนี้มีแอปแปลภาษาช่วย คันใจเราอยากได้อีหลี ก็ต้องกระตือรือร้น ค้นคว้าขวน ค้นคว้า ขวนขวาย เพื่อที่จะเข้าใจภาษาเขา เพื่อ แล้วมันก็จะมีภาษาผัวเมียเองล่ะจ้ะพี่น้อง คันคันเราได้มาถึงระดับนั้นแล้วเนาะ อือ ต่อไปก็ต้อง คันเราพัฒนาความสัมพันธ์ขึ้นมาเป็นแฟนเป็นสามีภรรยา เราก็สิมีการพัฒนาไปเองล่ะจ้ะ แต่ว่าถามว่าแรกแรกนี่รู้จักกันใหม่ใหม่นี่ แต่ว่าใจเราอยากได้แล้วนี่ มีโอกาสที่เป็นไปได้บ่ อ้อยตอบได้เลยว่ามีจ้ะ เพราะตอนอ้อยกับแฟนอ้อยก็ต่างคนก็ต่างไปบ่เป็นคือกัน อ้อยก็ได้ภาษาระดับงูงูปลาปลาฟุดฟิดฟอไฟ snake snake fish fish ซั้นเดะ <laughs> snake snake fish fish ซั้นเดะเดี๋ยวนี้เออ แฟนอ้อยเพิ่นก็เป็นคนบ่ค่อยเว้าบัดนี้ เป็นคนไม่ค่อยพูด แต่ว่าจับพลัดจับผลูมาได้กัน <laughs> เนาะจ้ะเนาะ เอาล่ะจ้ะ นี่ล่ะเด้อจ้ะเด้อ ขอเป็นกำลังใจให้สำหรับคนที่ไม่เก่งภาษาแต่อยากได้แฟนฝรั่งนะจ๊ะเนาะ อยากได้สายฝอ มีโอกาสได้จ้ะพี่น้อง มันอยู่ที่บุญพาวาสนานำส่งนำ แล้วก็อยู่ที่ตัวเรา active เจ้าของนำ คันอยากได้มันบ่มีปัญหาจ้ะ จั่งใดก็ได้